สวัสดีครับ วันนี้นะครับเซลล์สนกับเซลล์เสือก็มาส่งมอบที่อำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นรถ syzg รุ่น 940 นะครับให้คุณพี่ปัญญา นะครับใช้งานแผ่นปูนครับวัสดุก่อสร้างทั่วไป ก็คันนี้ 103 แรงม้าถือว่าคันใหญ่เลยทีเดียวนะครับผม นะครับบุ้งกี1คิวนะครับตัวนี้ก็จัดโปรสุดๆนะครับรถพิเศษ ติดฟิล์มติดแอร์ออปชั่นครบเต็มคัน รถเอวอ่อนนะครับ ถ้าพี่ๆอยากได้รถที่มีความแข็งแรงในเรื่องโครงสร้าง และเครื่องยนต์นะครับ สมดุลกับตัวเครื่องตัวนี้รุ่นนี้เหมาะเลยนะครับ ปั๊มตัวนี้ยกได้2ตัน5 2,500 กิโลกรัมถือว่า นะครับ คุ้มนะครับเกินตัวนะครับ เครื่องยนต์บางรุ่นนะครับที่มีเครื่องยนต์103แรงม้านะครับ ปั๊มบางตัวยกได้ต่ำกว่านี้ก็มีนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่สมดุลมากนะครับ เอาให้ชมกัน เผื่อพี่เป็นแนวทางในการตัดสินใจในการซื้อรถนะครับ เป็นอีกรุ่นนะครับที่ ลูกค้าบอกว่าคุ้มนะครับไม่ผิดหวัง สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ทางเราก็เตรียมพร้อมส่งลูกค้าแต่เช้าเลยนะครับ เอาฤกษ์เอายาม ผมพาเดินดูรอบๆกัน ตัวนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เป็นรุ่นแขนสั้นนะครับ แขนสั้น แต่ว่าก็พอสมควรนะครับ สั้นก็4เมตร5นี่ก็ถือว่าโอเค นะครับ สูงกว่ารถคอกเกษตรบางคันนะครับยังใช้ได้เลย ใช้งานได้รอบด้านทั้งพืชเกษตรทั้ง วัสดุก่อสร้างนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ ดาวเริ่มต้นที่100,000งวดก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทนะครับ 15,000 16,000ประมาณนี้นะครับ36 งวด ยอดรวมก็ประมาณ 600,000 กว่าบาท 650,000ประมาณนี้ครับ 650,000ถึง 660,000สำหรับรถรุ่นนี้ นะครับ พี่ๆที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับผมครับ ขอบคุณมากครับ